จอยพามาดูเอเวอเรสต์กับชุดแต่ง VIP จากวิกเตอร์กันค่ะ ปกติเนี่ยชุดแต่งวิกเตอร์ตัวเก่านะ เราก็จะเป็นการครอบทับเข้าไปนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะถอดตัวเดิมออกเลย แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะคะทำให้ shape ด้านหน้าเนี่ยดูเปลี่ยนไปแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นด้วย ดีไซน์ไฟดวงใหม่นะคะ ที่มันเป็นไฟ LED สีขาวอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ส่วนกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้เราก็เป็นทรง Raptor ซึ่งใหญ่ขึ้นเหมือนกันค่ะ พอใส่แล้วนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบึนขึ้นดู tough ขึ้นมากๆเลย ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ คิ้วล้อของเขาค่ะ ก็ออกแบบมาใหม่เป็นทรง wide body เช่นเดียวกัน คือด้านบนเนี่ยใหญ่แล้วนะคะ ขยายตัว body แล้วนะทำให้เราสามารถที่จะขยายฐานล้อด้านล่างนะคะ หรือว่าจะใส่ล้อที่เป็น offset ก็ได้ อย่างคันนี้เนี่ยที่เราเห็น fitment แน่นๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่ล้อขอบ 22 นั่นเองทำให้ได้โชว์ลายเฉียบๆของตัวล้อแบบนี้เลย แล้วล้อคันนี้นะคะ ก็เป็นล้อใหม่ ล้อฟอร์จาก a v i t e c นะคะ ซึ่งเขาร่วมมือกับทาง Victor นั่นเอง ออกแบบมานะคะ ให้เป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ มีแค่วงนี้วงแรกเลยนะคะ ไม่เหมือนใครเลยว่าเราอยากได้เป็นสี matte black gloss black หรือว่าจะเป็นสี Dark Night นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลย พอเราใส่ล้อขอบ 22 แล้วเนี่ย ซีรีส์ยางของเราก็จะเปลี่ยนไปค่ะ จากเดิมเราใส่ล้อ 20 นะ 275 265 ใช่ไหมทับ 55 R 20 แต่ตัวนี้ค่ะเราเป็น 285ทับ40 R 22 ค่ะ แล้วก็จะได้ยางเฉียบๆแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ก็เป็นยางโยโกฮาม่ารุ่นสปอร์ตนะเขาก็ออกแบบมาเพื่อใช้งานความเร็วสูงอยู่แล้ว เห็นว่าเราได้โชว์เบรกเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 20Z ค่ะ ด้านหน้าเนี่ย 380 มิล ด้านหลัง 370 มิลนะคะ ก็จะได้ความนุ่มความหนึบของตัว Brembo แบบเต็มๆเลย และสเกิร์ตกลับข้างของวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อปิดรอยต่อระหว่างตัว body ของรถแล้วก็ตัวชายบันไดค่ะ ซึ่งปกติอะถ้าตัวเดิมๆของชายบันไดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้พอสมควรเลย พอใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วนะทำให้ shape ของตัวรถดูยาวขึ้นค่ะ ซึ่งพอมองดูแล้วเนี่ยจอยรู้สึกว่าทำให้ตัว body กับชายบันไดตรงนี้เขาดูเชื่อมต่อกันดีค่ะ สวยเลย คันนี้เนี่ยเรา wrap เป็นสีขาวมุกมานะ คือเป็นขาวมุกที่ขาวแล้ว texture ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ matte matte ด้านๆอ่ะจอยว่าเท่ดีนะ แล้วเราใส่กับล้อสีทองอ่ะ คือมันส่งกันมากเลยค่ะ ตัว accessory ต่างๆ อย่างเช่น มือจับราวหลังคา หูกระจกตรงนี้คือเราทำเป็นสีดำด้านตัดกันทั้งคันเลยค่ะ แล้วยังคงเอกลักษณ์ของวิกเตอร์นะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยก็มีตัวกลางนะคะทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ทำให้ด้านบนเนี่ยดู tough ขึ้นดูบึกบึนขึ้นมากๆเลยค่ะ และตัวสเกิร์ตด้านล่างของเขานะคะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ดูสปอร์ตเหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าเขามีความหรูหราแล้วทำให้ตัวรถเนี่ยยาวลงมาตัดกับตัวสีดำเงาด้านล่างแบบนี้นะคะ ส่วนช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็คือตัวลากจูงของรุ่น Everest ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้เหมือนเดิม พอใส่ชุด VIP ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจอยรู้สึกว่าด้านหลังเขาดูหรูหราแล้วก็ดูยาวใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะ ไฟท้าย LED Signature ของเราเนี่ยก็ wrap เป็นสีชาเพิ่มความดุดันให้เข้ากับตัวรถแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ ส่วนรุ่นไหนที่สามารถแต่งกับชุดแต่งนี้ได้บ้างนะคะ ก็คือทุกรุ่นของ Everest เลยค่ะ แล้วก็ออปชันของตัวรถเนี่ยพี่ๆสามารถโทรสอบถามจอยได้นะคะ ว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไง รุ่น Ten รุ่นสปอร์ต รุ่นไทเทเนียมขับ 2 ขับ 4 หรือว่ารุ่น Wildtrak นะคะ ก็โทรสอบถามจอยได้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันค่ะว่าภายในของรุ่นไทเทเนียมขับ 4 ค่ะ ก็จะหรูหราแบบนี้เลย เขามาพร้อมกับฟังก์ชันแบบครบครันเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้ามีปุ่ม multifunction ค่ะ สามารถกดได้บนพวงมาลัยทั้งหมดเลย เกียร์ e-shifter 10 speed นะคะ ตัวนี้มีระบบช่วยถอยด้วย โหมดการขับขี่มีถึง 6 โหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนนะคะ คันนี้พาไปได้ทั้งหมดเลย หน้าจอขนาด 12 นิ้วค่ะ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าจะเสียบกล่อง AI Box นะคะ ก็สามารถดูในนี้ได้เลย ส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เกียร์ 10 สปีดเนาะ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะคะ มีเทอร์โบถึง 2 ตัวเลย กดกันสนุกแน่นอน หลังคา panoramic moonroof ซึ่งมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้น พอเปิดแล้วเนี่ยทำให้ผู้นั่งแถวที่ 2 แถวที่ 3 รู้สึกโล่งโปร่งสบายนั่งแล้วไม่อึดอัดเลยค่ะ